สวัสดีครับมาพบกับJorPaRdoอีกแล้วนะครับผมทริปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศในไร่หมุนเวียนกันนะครับผมว่า เป็นยังไงแล้วก็วันนี้ มีชาวบ้านนะครับผมมาถางหญ้าด้วยเดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมไปดูกันว่าเขา ถางหญ้ากันยังไงนะครับผมที่นี่เขาไม่ใช้สารเคมีนะครับผม เช่นยาฆ่าหญ้าพวกนี้นะครับผมเขาจะไม่ใช้นะครับผมเขาจะใช้แต่มือนะครับผมที่ฆ่าหญ้านะครับผมโอเคตามผมไปดูกันเลยครับผมอันนี้เขาเรียกว่ากละนะฮะ
กลาเกล็กเกล็กลาครับเกล็กลา
เกล็กละ ดนตรีพื้นบ้านครับผมนี่ฮะ เดี๋ยว พาท่านผู้ชมไปดูกัน โอ้โห นี่นะฮะมีแต่หน้าด้วยสวัสดีครับผมท่านประโมทครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
อย่างหล่อเลยวันนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศฝั่งโน้นนะฮะที่เขาถางหญ้ากันนะฮะผม ว่าเขาถางกันยังไง โอเคท่านผู้ชม นี่คือกละนะฮะ ดูกันว่าเขาถางหญ้ากันยังไงนะฮะ ท่านผู้ชมครับคือที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับผมที่เขาไม่ใช้สารเคมีนะครับผมคือเขาใช้อันนี้แทนนะครับผมถ้าใช้สารเคมีแล้วแบบหญ้าแบบนี้คือ มันจะไม่โตแล้วนะครับผมแบบมันจะตายนะฮะ ก็เลยใช้ตัวนี้เพื่อให้ หญ้าหรือว่าต้นไม้ที่ อันนี้นะครับผมโต เหมือนก่อนๆนะครับเหมือน แบบไร่หมุนเวียนคือต้องให้แบบ หญ้า ต้นอันนี้มันโตไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่เราจะกลับมาหมุนเวียนกลับมาใช้ที่นี่อีก สมมติปีนี้เราใช้ตรงนี้แล้วก็ปีหน้าไปที่นู่นที่นู่นที่นู่นนะครับผมแล้วก็เวียนกันมาถึง อันนี้นะครับผมโอเคท่านผู้ชม ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าไม่ชอบก็สามารถกดไลค์ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวท่านผู้ชมดูฝั่งโน้นนะครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ นี่ โอเค เดี๋ยวท่านผู้ชมสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะ ไปดูกันว่าในไร่หมุนเวียนเขาปลูกอะไรบ้างนะฮะ ไม่ใช่หญ้าอย่างเดียวนะฮะ <laughs> หญ้านี่เขาไม่ปลูกนะครับ โอเคท่านผู้ชมอันนี้คือผักนะครับผม ผัก เขาเรียกผักอะไรนะบ้าโดนะฮะ นี่นะครับ นี่ในไร่หมุนเวียนเขาจะปลูกอะไรมากมายเลยนะท่านผู้ชมครับ มี ไร่หมุนเวียนคือเขาปลูกอะไรได้หมดครับ แต่ว่า ไม่เยอะนะฮะเขาจะปลูกเท่าที่ แบบ หากินแบบง่ายๆท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีข้าวโพดด้วยท่านผู้ชมครับ ข้าวโพดเขาจะไม่ปลูกเหมือนข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่จะเป็นไร่เลย แต่ที่นี่คือเขาจะ ปลูกไว้แค่ เฉพาะช่วงที่แบบ อันนั้นแหละ ที่เขากินน่ะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม มีพืชมีผักหลายอย่างท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่แบบผักอันนี้อย่างเดียวนะครับ ไม่มีกะหล่ำนะท่านผู้ชมครับ แต่จะมีเยอะแล้วก็มีแตงด้วยท่านผู้ชม ผักที่ยังไม่โตก็มีนะท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย เผือกเหรอ มีเยอะท่านผู้ชมครับ แต่ว่าช่วงนี้นี่แบบ ยังออกยังโตไม่หมดนะท่านผู้ชมครับ เท่าที่เห็นนี่นะครับคือ เขามาดันหญ้าแล้ว เอาไปต้มเอาไปผักเอาไปกินนะฮะ นี่ ข้างบนคือเขาดันหญ้ากันนะฮะ เป็นยังไงท่านผู้ชมครับไร่หมุนเวียงบ้านผมนี่เป็นยังไงครับ บรรยากาศก็ ดีอยู่นะท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมได้มาสัมผัสนี่จะรู้เองว่า ไร่หมุนเวียนเป็นยังไงนะฮะ นี่ อันนี้ก็กินได้นะท่านผู้ชมครับเนี่ย นี่คือกินได้นะ เนี่ยเขาจะถอดอันนี้แล้วก็ไปต้มเอาไป ตำน้ำพริกก็ได้เอาไปแกงก็ได้นะฮะ มีบวกด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ มีเยอะท่านผู้ชมครับ นี่ อันนี้ก็ใช่นะท่านผู้ชมครับ มีเยอะครับ โอเคท่านผู้ชมอันนี้คือเขา เมื่อไปตักน้ำมานะฮะ นี่ น้ำเดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมไปดูกันว่าเขา เก็บน้ำกันยังไงนะฮะ สวัสดีฮะ <laughs> อันนี้คือน้ำนะฮะ นี่ไปดูกันว่า เขาไปเอาน้ำมาจากไหนนะท่านผู้ชมครับ ไปดูกัน นี่แบบท่านผู้ชมครับคือบ้านผมนี่ที่เขาทำไร่หมุนเวียงนี่คือต้นไม้ใหญ่ๆนี่เขาจะไม่ตัดนะครับเขาจะปล่อยไว้เลยแต่ต้นไม้ประมาณเท่านี้เท่านี้เขาจะตัดออกนะฮะแล้วก็อีกประมาณ 5-6-7 ปีนะครับผมแล้วก็จะโตมาเหมือนเดิมนะฮะนี่มีบ่อน้ำด้วยนะท่านผู้ชมครับคือที่นี่เขามาขุดนะฮะขุดน้ำนะฮะโอ้ท่านผู้ชมต้องลงไปลึกเลยท่านผู้ชมครับนี่ไหนเปิดตรงไหนเปิดฝั่งนี้เปิดฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูกันลึกอยู่นะท่านผู้ชมนี่นะครับนี่โอ้น้ำขุ่นนะท่านผู้ชมน้ำขุ่นแต่ก็ต้องไปกรองนะท่านผู้ชมครับต้องไปกรองเยอะเลยท่านผู้ชมนี่คือบ่อน้ำนะที่เขาเอาไว้ดื่มในการทำไร่หมุนเวียงนะฮะนี่คือชีวิตคนดอยนะท่านผู้ชมครับชีวิตคนดอยก็จะประมาณนี้นะฮะโอเคท่านผู้ชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ทริปนี้ก็ผมก็พาท่านผู้ชมมาเห็นว่าชีวิตของคนดอยเป็นอย่างนี้นะครับผมที่เขาทำไร่หมุนเวียงนี้บอกตรงๆเลยว่าผมไม่ได้โกหกนะครับผมเขาไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้เขาใช้กระนะครับผมที่เหมือนมีดที่งอๆเมื่อกี้ครับเขาเอาไว้ดันหญ้านะครับผมวันนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศที่ไร่หมุนเวียงแล้วเพราะว่าในตอนนี้นะท่านผู้ชมครับข้าวยังไม่โตพอนะครับผมต้องมาประมาณช่วงใกล้เกี่ยวข้าวนะคือพืชผักที่เขาปลูกไว้จะโตหมดนะฮะแล้วท่านผู้ชมก็จะได้เห็นนะฮะวันนี้ผมก็มีแค่นี้ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ